แล้วคราวนี้ประชาชนพร้อมฉีดครับ นะฮะขอเพียงว่าให้มีวัคซีนในมือ ไม่ยากหรอกครับ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงของสังคมไทย ในปัญหาที่หลายๆคนพูดถึงก็คือปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด แน่นอนครับวันนี้หลายคนพะวงเกี่ยวกับการที่จะได้รับ การฉีดวัคซีนป้องกันนะครับว่าจะได้ฉีดวันไหนเมื่อไหร่ วันนี้หลายคนก็มีความสับสนอย่างมากหลังจากที่ทางรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะให้มีการระงับ เรื่องของการเข้าถึงวัคซีนผ่านหมอพร้อม เป็นแอปพลิเคชัน ไลน์นะครับผมก็คาดหวังว่า อยากให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับการฉีดวัคซีนให้ครบทุกคน แต่ประการสำคัญวันนี้การจัดการบริหารจัดการให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้ง่ายนั้น ก็มีหลายรูปแบบ ในมุมมองส่วนตัวผมนั้นผมบอกว่าการเข้าถึงประชาชนได้ง่ายที่สุดนั้นคือการกระจายอำนาจ วันนี้ถ้าหากรัฐ รวมศูนย์กลางอำนาจไว้ที่เดียว อย่างกรณีให้สมัครหรือจองวัคซีนผ่านหมอพร้อม นะฮะแอปหมอพร้อมก็ทำให้ทุกคนนะ67 ล้านคนเนี่ย ก็ประสงค์นะใช้แอปผ่านหมอพร้อมก็กำหนดวันโน้นวันนี้มันยุ่งยาก วันนี้ผมบอกว่าเมื่อถ้าหากรัฐบาลมีโควต้าหรือวัคซีนที่เข้ามาประเทศไทยอยู่แล้ว กระจายเลยครับแบ่งสัดส่วนเลยว่า จังหวัดมี70จังหวัดนั้นแบ่งสัดส่วนเลยว่าล็อตแรกเข้ามาเนี่ยนะฮะ กี่ล้านโดส หาร77เลยครับ เอาง่ายๆว่าจังหวัดกรุงเทพมหานครประชากรเยอะหน่อยก็ได้เยอะหน่อยเอาตามสัดส่วน อย่างจังหวัดที่ผมอยู่นี่จังหวัดศรีสะเกษก็จัดสัดส่วนไปเลยครับ ว่าศรีสะเกษนี้ได้โควต้า วัคซีนล็อตนี้กี่หมื่นคนกี่แสนคน แล้วก็จังหวัดก็กระจายออกไปอีกเป็นอำเภอ จังหวัดศรีสะเกษมี22อำเภอก็เอา22ไปหารเลยครับ จังอำเภอใหญ่ก็ได้ มากหน่อย แล้วก็กระจายออกไปทุกหมู่บ้าน แล้วก็ลงในกลุ่มเสี่ยง ดังนั้นพี่น้องประชาชนก็จะมาสามารถเข้าถึงได้เลย ว่าในวันที่1มิถุนายนนะครับวัคซีนมา ในจังหวัดศรีสะเกษนั้นได้มากี่แสนโดสนะครับถ้าได้มา300,000โดสก็หารเลยครับหาร22เลยนะครับก็เอา22ไปหารเลยของ300,000โดสได้อำเภอละกี่หมื่นโดสก็ว่ากันไป ก็นำไปฉีดให้พี่น้องประชาชน แล้วคราวนี้ประชาชนพร้อมฉีดครับ นะฮะขอเพียงว่าให้มีวัคซีนในมือไม่ยากหรอกครับ ประกาศผ่านเครื่องกระจายเสียงของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะ ของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะเขามาแล้วนะครับแต่ walk in ไม่ยากหรอกครับอย่าไปมองลึกมากขนาดนั้น ขอให้มีวัคซีนในมือตอนนี้ นะมันการเข้าถึงประชาชนให้มาฉีดเนี่ยทุกคนอยากฉีดทั้งนั้นแหละครับ มันไม่ยากวันนี้หมู่บ้านผมอยู่หมู่ที่8ตำบลโพชัยเนี่ย มีประชากรอยู่200กว่าคน นะครับเราก็จัดสรรปันส่วนว่า200คนเนี่ยคนได้รับสิทธิ์เนี่ยใครได้รับสิทธิ์ก่อน คนที่รู้เรื่องดีอสมครับ ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบตนี่เขารู้เลย นะฮะบ้านเลขที่1ถึงบ้านเลขที่72บ้านที่82เขารู้เลยว่าใครควรฉีดควรฉีดให้ใครก่อน ใครมีสุ่มเสี่ยงก่อนก็ฉีดให้คนนั้น ก็กระบวนการฉีดแน่นอนครับการฉีดวัคซีนไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเพียงแค่ว่าเรามีพยาบาล คือเรามีโรงพยาบาล ตำบลอยู่แล้ว นะสพพตเนี่ย ก็มีสถานีโรงพยาบาลอยู่แล้วว่าไปฉีด คือตำบลหนึ่งเนี่ยนะก็กระจายวันนี้ฉีด ได้ทั้งหลายหมู่บ้าน นะครับขอมีวัคซีนในมือ การเข้าถึงมันไม่ยากเพราะว่าการที่มาสร้างเงื่อนไขต่างๆนานาเนี่ยนะครับให้คนไปจองไปอะไรเนี่ยถามว่าถึงบอกว่าวัคซีนมันมีหรือยังมาวันไหน ไอ้เรื่องถ้ามีอยู่ในมือแล้วเนี่ยไม่ยากขอให้กระจายออกมานะครับ กรุงเทพมหานครจะให้จองผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นก็ว่าไป นะไปฉีดตรงไหนก็ไปฉีด การสำคัญคือส่วนต่างจังหวัดเนี่ยมันง่ายครับอย่างบ้านผมอยู่เนี่ยจังหวัดศรีสะเกษไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ขออะไรครับขอให้มีวัคซีนในมือ ตอนนี้ คืออยู่ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ต้องคุยกับนายกเลยครับ ต้องคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเลยว่าจังหวัดศรีสะเกษเราเนี่ยมีประชากรล้านกว่าคนเนี่ยล้านหนึ่งล้านสองเนี่ยครับ เราได้สิทธิ์ในวันที่1ที่2ที่3มิถุนาเนี่ยกี่หมื่นคน ตอนนี้เขามีแผนหมดแล้วครับ จริงๆเนี่ยคือผู้ว่าสามารถที่จะกระจายผ่านท้องถิ่นได้เลย อย่างอำเภอภูสิงห์ก็ให้ท่านผู้นำอำเภอในอำเภอจัดการได้เลยครับ ว่าอำเภอภูสิงห์มีกี่หมู่บ้านกี่ตำบล ก็จัดสรรปันส่วนออกไปให้ฉีดกับคนที่กลุ่มเสี่ยงก่อน คนที่ไม่เสี่ยงก็รอไว้ก่อน นะครับกลุ่มเสี่ยงมีใครบ้าง ก็จัดการไปก็แค่นั้นมันไม่ยากหรอกครับ คือไปจองอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ยากขอว่าหมู่บ้านบ้านหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์ฉีดกี่คนเนี่ย ก็คุยกัน นะครับอย่างหมู่บ้านผมอยู่เนี่ย มีประชากรอยู่80หลังคาเรือน ก็มานั่งคุยกันให้ผู้ใหญ่บ้านมาคุยกันว่ามันโทรศัพท์หากันได้หมดนะครับและการเสี่ยงจะไปเข้าทงเข้าแถวไม่จำเป็นหรอกครับ นะฮะขอเพียงว่าหนึ่งในหมู่บ้าน80คน80หลังคาเนี่ยให้หลังคาฉีดไหนฉีดก่อน คนไหนพร้อมก็ฉีดฉีดก็นัดวันเลยครับ มีวัคซีนมาก็ใครมาฉีดครับก็ให้พยาบาลนะสถานีอนามัยมาฉีดให้เลย ฉีด1คนเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ยังไงต้องบอกเขาเตรียมตัวนะครับ คนได้รับสิทธิ์ตรงนี้ต้องเตรียมตัว2วันก่อนฉีดวัคซีนต้องทำยังไงบ้างแล้วก็บอกเขาครับบอกผ่านเครื่องกระจายเสียงหมู่บ้าน นะครับและคนได้รับสิทธิ์ก็ให้อสมเดินบอกต่างหาก นะครับคือวัคซีนที่ได้มามันต้องชัดเจนก่อนตอนนี้ ได้มาแล้วก็ต้องแบ่งไปตามสัดส่วน นะไปจองกันแล้ว จองแล้วนัดวันฉีดเนี่ยวุ่นวายนะครับ แต่ถ้าหากว่าเอาหมอเดินลงไปเนี่ยนะฮะ ไปถึงนะครับไปถึงหมู่บ้านที่เขาอยู่มันจะง่าย คืออยู่ต่างจังหวัดมันอาจจะง่ายกว่ากรุงเทพมหานคร อย่าไปรวมศูนย์กลางอำนาจไว้ที่เดียวนะครับ ถ้ารวมที่เดียวมันยุ่งยากเรามีทำไมครับอบต.สจ.นายกอบจ.พวกนี้คือรับเงินเดือนของรัฐทั้งนั้น สามารถที่จะเอามาใช้งานได้ทั้งหมด สิ่งที่อยากจะบอกเจ้าที่รัฐนะฮะก็คือทางท่านนายกและผู้บริหาร ว่าวันนี้ต้องตอบสังคมตรงๆเลยว่า คือสั่งจองวัคซีนเนี่ย ได้เข้ามาเนี่ยกี่ล้านโดส แบ่งกี่ยังไงแบ่งให้ใคร นะครับเราแบ่งเลยครับแบ่งเป็นสัดส่วนของจังหวัดเลยครับ กรุงเทพมหานครมีประชากรอยู่มาก จะได้สิทธิ์เอาไปกี่ล้านโดสก็ว่าไป เรียงลงตามระดับ ไล่มาครับ แล้วก็มอบให้ใครครับ ให้หมอเนี่ยนะฮะ ประจำจังหวัดนั้นๆร่วมกับผู้ว่าราชการทำงานร่วมกัน ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็มาร่วม ในการให้ความร่วมมือในการสำรวจ มันไม่ได้ยุ่งยากจนเกินไปที่ว่าจะทำให้ประชาชนนั้นสับสนหรอกครับเพียงแค่ว่ารัฐเนี่ยกำหนดหลักเกณฑ์นโยบายเกิดอะไรครับเกิดความวุ่นวายสับสน ในการที่ประชาชนจะเข้าถึงมากกว่า ไปจองชื่อเข้าไปแล้วผมก็อยากจองนะครับ นะฮะแต่ว่าหนึ่งเราก็ให้สิทธิ์ว่าเราเนี่ยพยายามปกป้อง นะป้องกันตัวเองไม่เข้าไปในกลุ่มเสี่ยงก็พยายามให้ใครได้สิทธิ์ก่อนคือคนที่อยู่ในเมืองหรือคนที่มีความเสี่ยงมากกว่าได้รับสิทธิ์กว่าไอ้เราก็ใช้วิธีโดยการป้องกันตัวเอง ไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงนะฮะอยู่ต่างจังหวัดนะทำงานอยู่ที่บ้าน นะแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวเองตลอด คือบอกว่าวันนี้นะฮะการกลับไปกลับมาการระงับหมอพร้อมการ หลายสิ่งหลายอย่างนั้นมันต้องชัดเจน ชัดเจนในการที่จะให้ประชาชนนั้นเข้าถึง วัคซีนได้โดยเร็ว สำคัญวันนี้เราซื้อมากี่ล้านโดส ต้องบอกสังคมไปเลยครับวันนี้ วันที่เข้ามาวันที่1มิถุนาเนี่ย ที่บอกว่าจะมีวัคซีนมายี่ห้อไหนได้หมดละครับ จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนครับคือวัคซีนที่นำมาฉีดนั้นมันมีการศึกษามีการวิจัย ผ่านการทดลองมาพอสมควรแล้ว ที่มีการตายเกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนนั้นก็เกิดจากอาจจะมีผลข้างเคียงในกรณีที่พี่น้องประชาชนคนที่เสียชีวิตไปนั้นอาจจะมีโรคประจำตัวหรือไม่ได้เตรียมตัวในการรับวัคซีน ดังนั้นการที่เราจะรับวัคซีนเราก็ต้องรู้เท่าทัน นะทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องบอกแนะนำทำอย่างไร นะครับ วันนี้ไม่จำเป็นครับวันนี้ก็โชคดีว่ามีมูลนิธิ ที่จะนำวัคซีนเข้ามาให้เป็นทางเลือกของประชาชน คือจริงๆแล้วรัฐบาลต้องบอกว่าจะอยู่หรือจะไปเนี่ยคือการแก้ปัญหาของเรื่องโควิดนี่นะครับ ถ้าหาแก้ไม่ได้เนี่ยประชาชนไม่เอานะผมบอกไว้ก่อนเลยครับ คือการบริการประชาชนเนี่ยการให้ประชาชนเข้าถึงมันไม่ได้ยากหรอกครับผมบอกเลยว่าเจ้าที่รัฐ นะที่กินเงินเดือนของรัฐบาลไม่ว่าส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าทางข้าราชการประจำเนี่ยเขาพร้อมครับ พร้อมให้ความร่วมมือ นะฮะไม่ว่าอำเภออุทุมพรพิสัยเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ มีโควต้าวัคซีนที่จะฉีดให้กับน้องประชาชนเนี่ย กี่หมื่นโดส แค่นี้ครับ ก็แบ่งสรรปันส่วนเลย นะแต่ละตำบลเนี่ย ตำบลอุทุมพรพิสัยได้ไปกี่ พันโดส เขาฉีดวันเดียวเสร็จ ท่านเชื่อไหมครับ ขอให้วัคซีนมีจริงอ่ะไม่ได้ฉีดยากหรอก ทุกคนเนี่ยที่พร้อมจะฉีดเนี่ยมีไอ้คนที่กล้าๆกลัวๆก็เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งบังคับ คนที่พร้อม และเรียนรู้เข้าถึงในการที่จะเอาตัวรอด ในการที่จะเข้าไปเสี่ยงมันไม่ยากเลยครับอย่างผมพร้อม ผมออกกำลังกายทุกวัน นะวันไหนถ้าหากเขาบอกว่าให้ทำอะไรบ้างเราก็ทำต้องนอนแต่หัวค่ำไม่ดื่มสุราแอลกอฮอล์ออกกำลังกายไม่มีโรคข้างเคียงเราก็ทำตามแค่นั้น มาวันนี้ฉีดวันนี้เลยไม่ได้กลัวยี่ห้อไหนก็ได้ เพราะอะไรครับผมมั่นใจว่ากระบวนการในการผลิตเนี่ยเขาได้ศึกษาเป็นอย่างดีแล้ว เราพร้อม แต่ตอนนี้สิ่งที่อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับนั่นก็คือการเข้าถึงข้อมูลไง รัฐต้องจัดสรรเลยครับวันนี้ผมว่าไอ้แอปเอิบเนี่ยคนไม่มีแอปชาวบ้านไม่รู้หรอกครับ คุณรู้ไหมครับว่าชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดที่บ้านผมอยู่เนี่ย นะหมู่ที่8ตำบลโพชัยเนี่ยถามว่ามีโทรศัพท์ รูปแบบที่ว่าสามารถใช้ไลน์ได้มีกี่คน ที่มีแอปพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่ามันไม่ความจำเป็นของเขาอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องไปใช้โทรศัพท์ เพราะว่าอะไรครับหนึ่ง เขาก็ดูทีวีนะดูความเคลื่อนไหวผ่านทางช่องทางการสื่อสารตรงนี้ จะไปซื้อทำไมโทรศัพท์คนแก่ๆนะครับเขาไม่ต้องซื้อหรอกครับ ไม่ต้องซื้อเลย นะฮะดังนั้นถึงบอกว่าวันนี้จะต้องจองคิวต้องไปผ่านกระบวนการตรงนั้นตรงนี้มันยุ่งยาก คือข้อมูลเนี่ยบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าข้อมูลพื้นฐานเนี่ยของหมู่บ้านเนี่ย ของกรมการปกครองเนี่ยดีที่สุดครับ เขารู้เลยว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นะฮะหมู่ที่8เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านสุวรรณเนี่ย รู้เลยว่าบ้านเลขที่1มีกี่คนอายุเท่าไหร่ยังไงบ้าง รู้แม้กระทั่งว่าบ้านเลขที่1หมู่ที่8เนี่ยมีโทรศัพท์กันไหมเขารู้ นะครับเพราะเขาอยู่กันมายาวนาน ในการปกครองหมู่บ้าน ดังนั้นผมบอกลุงตู่เลยว่า ลุงตู่คิดใหม่ซะ เอาวัคซีนเข้ามาเนี่ยบอกเปิดเผยเลยว่ามาวันไหนเดือนไหน และแบ่งให้ใครบ้าง นะครับ ให้สิทธิ์แต่ละจังหวัด และส่วนอื่นเลยครับ ที่จังหวัดอื่นมีไหม นะฮะอีก70จังหวัดแล้วครับจองรูปแบบไหน ประชาชนเขาก็เฝ้ารอและก็ต้องการที่จะเข้าถึงวัคซีนเช่นเดียวกัน นะครับวันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมในการที่ออกมาพูดมาคุยอยากให้ทางผู้มีอำนาจได้มองเห็นถึงความสำคัญในการใช้ฐานของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ข้าราชการ ประจำที่อยู่ในท้องถิ่นในการกระจายอำนาจไปสู่ภูมิภาคไม่ใช่รวมศูนย์กลางไว้อย่างเดียว และก็ก่อให้เกิดปัญหาในการจัดวันจัดโน่นจัดนี่ คือต้องไว้ใจนะครับข้าราชการไทยเก่งนะครับ และก็ไว้ใจหมอต่างจังหวัด ทุกคนเนี่ยเขามีประสิทธิภาพในการทำงานแน่นอนวันนี้ถ้ากระจายออกมาเป็นหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดเนี่ยถ้าวัคซีนมีวันนี้67ล้านโดสผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าขอให้ส่งวัคซีนเนี่ยถึงมือ แต่ละจังหวัดจังหวัดสามารถส่งถึงมือคนที่ทำงานเนี่ยภายในไม่เกิน3ชั่วโมงจบแล้วครับมีวัคซีนในมือเนี่ยอย่างหมู่บ้านผมเนี่ย มาได้80โดสบอกเลยว่าฉีดไม่ถึง1ชั่วโมงจบแล้วครับ จบ คือมีพยาบาลมันได้ฉีดยากจริงๆเนี่ยก็ฉีดเข้าไปก็จบแล้ว ถ้ามีผมฉีดเองตัวเองก็ได้เลยครับจริงนะครับผมเคยฉีดยาตัวเองนะครับแค่เอาเข็มมาฉีดเข้าไปก็คือจบแต่ว่าเพื่อให้เป็นตามหลักการแล้วก็ให้หมอดำเนินการมันไม่ยุ่งยากหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้อะไรที่ต้องยุ่งยากขนาดที่ว่าต้องเข้าแถวต้องอะไรขนาดนั้นเพียงแค่ว่าเราจัดระบบที่ถูกต้องดังนั้นอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ พยายามตามข้อมูลข่าวสารทางราชการแต่สำคัญที่สุดคือรัฐบาลต้องชัดเจน วันนี้ผมอยู่ฝ่ายรัฐบาลนะครับ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ก็ยังชัดเจน ตอบสังคมให้ได้ ว่า เงินภาษีพี่น้องประชาชนคุณไปซื้อวัคซีนมาเนี่ย นะครับมันจะเข้ามาเมืองไทยวันไหนเดือนไหนปีไหน นะครับแล้วก็บอกเขาตรงๆไปเลย บางคนเนี่ยมันหวาดระแวงนะครับพี่น้องเราก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวตื่นเช้ามาออกกำลังกายแล้วก็พยายามอย่าเดินทางไปไหนมาไหนโดยที่ไม่จำเป็นนะครับอย่างผมเนี่ยผมไปผมก็ป้องกันตลอด คือถ้าหากไม่จำเป็นก็ไม่เข้าเมืองนะครับลูกทั้งสองคนก็เรียนอยู่บ้าน แล้วผมเป็นคนอาสาออกมาซื้อของซื้อกับข้าวมีอะไรก็ทำกินเอง วันนี้ที่ออกมาพูดต้องการให้รัฐนี่สื่อถึงความจำเป็นในการใช้ บุคลากรที่มีอยู่ในมือ นั่นคือบุคลากรของเราเอง อบต.นะครับ เทศบาลอบจ.ผู้ใหญ่บ้านกำนันชัดเจนครับ มีข้อมูลในมือหมดว่าใครอายุเท่าไหร่ใครมีโทรศัพท์มายังไงคือเขาสามารถเข้าถึงได้โดยง่าย ขอเพียงแต่รัฐบาลกลางนะครับ พยายามกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นก็คือจบเลย ครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาประชดออกมาพูดมาคุยถ้าหากว่าคุยไปแล้วเปิดเผยไปแล้วพูดไปแล้วกระทบสิทธิ์หรือทำให้ใครไม่พอใจต้องขอโทษขออภัยแต่เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการเข้าถึงสิทธิ์ของประชาชนรัฐบาลต้องมีความชัดเจนอย่างมากในการที่จะกำหนดรูปแบบหรือแผนงาน ในการกระจายวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชน ต้องต่อสังคมครับวันนี้รับมาล้านโต๊ดคุณแบ่งยังไงให้ใครต้องเปิดเผยครับข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลมหาชน อย่าปิดบังไว้ วันนี้สั่งเข้ามา3ล้านโต๊ดก็บอกว่า3ล้านโต๊ดแบ่งให้ใครบ้างจังหวัดไหนบ้างนะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรับข้อมูลตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิ์รับรู้เรื่องราวความเป็นไปของสังคมของประเทศชาติ เราต้องจริงใจกับประชาชนครับประชาชนเนี่ยรอครับรอความหวังจากรัฐบาล จะให้ไปซื้อเองฉีดเองเงินไม่มีหรอกครับทุกวันนี้เงินจะกินยังลำบากเลย นะคนที่ไม่มีงานทำคนที่เป็นหนี้เป็นสินก็ ไม่ทำอะไรอ่ะลำบากนะครับพูดง่ายๆเพราะว่าทำงานไม่ได้ เขาก็เลิกจ้างนะปิดร้านอาหาร นะไม่ให้นั่งกินร้านอาหารโดนปิดก็ไม่มีงานทำก็กลับมาอยู่บ้าน นะก็อาศัยเงินเก่าหยิบยืมพี่น้องนี่คือความลำบากแต่วันนี้ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับสิทธิ์ฉีดวัคซีนทุกคนแล้วมันป้องกันได้ออกมาทำงานได้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้สิ่งสำคัญรัฐบาลต้องชัดเจนครับต้องบอกครับว่า วันที่1มิถุนายน2564นี้เรานำเข้าวัคซีนมากี่ล้านโดส และระดับมา1 2 3 4 5อย่าไปโกหกประชาชนเลยคนที่รอได้อย่างผมนี่รอได้ครับ คนฉีดไปก่อนถ้าผมไม่จำเป็นผมก็ยังไม่รับนะฮะเราก็ออกกำลังกายป้องกันตัวเอง ครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยเพื่อให้เกิดความเห็นต่างทางความคิดพี่น้องประชาชนมีความคิดที่แตกต่างกันแต่ความคิดเห็นแตกต่างทางการเมืองหรือความคิดเห็นทางสังคมนั้นเราจะไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกเอามาวิเคราะห์สังเคราะห์และช่วยกันพิจารณาว่าสิ่งไหนดีที่สุดก็นำเสนอต่อสังคม พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติในฐานะนักกฎหมายทนายความและผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล